เธอพูดมาเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นดวงลอยแกว่งนั้น ฉันเคยเพียงใจคนหนึ่งที่อยากดูแล เป็นใจเธอเธอนั้น ขอแค่เพียงเป็นใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ใจที่ฉันให้เธอ เธอก็แค่รักไป เธอก็ได้แต่สิ่ง ใด แต่แม้ไม่ให้ฉันทุกคน แค่เพียงเธอคนหนึ่ง ที่อยากดูแล เป็นใยเธอเท่านั้นขอแค่เพียงเป็นใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เพียงสุข จากใจของเธอ หากว่าเป็นมือของฉัน ขอแค่เพียงเป็นมือใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ช่วยส่งเสียงหน่อยได้ไหม ขอบคุณครับ พูดจริงๆนะครับผม เป็นเวทีที่กดดันที่สุดในชีวิตผมแล้ว ดีใจนะครับที่ได้เจอกับทั้ง เค พี เอ็กซ์ T A S นะครับ แล้วก็อาจารย์พี่อาร์ตพี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับความรู้แล้วก็ความตั้งใจดีที่ อยากจะทำให้โลกของเรา นะครับ เอ่อ ครับเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ เอาต่ออีกสักเพลงสองเพลงได้ครับ ห้าเพลงเลยครับ ผมเดาไม่ออกตอนแรกที่เขาส่งรูปเวทีมาให้ครับ แล้วก็เห็นคนดูเขาถ่ายรูปคนดูมา ผมจะเล่นเพลงหนักไปก็ไม่ได้ เลยคิดว่า ร้องเพลงพี่เบิร์ดกับผมสักเพลงได้ไหม เออแล้วก็เห็นเด็กๆด้วยครับก็เลยนึกถึงเพลงหนึ่งเออขอพริกขี้หนูได้ไหมครับ โอเคฮะขอขอพริกขี้หนูสักเพลงหนึ่งครับ มีความสุขเสียงหน่อยได้ไหมครับ จริงๆแล้วนะให้คนนี้ เป็นที่เราไม่อะไรอย่างนั้น อยากจะรู้แต่ไม่เชื่อ เดินเพื่อที่จะ ร้อง เราก็กิน กินจนกินจะทำจะฟ้องเราก็กิน ใส่ในใจเราเราก็ชิม เราจะกินมันเอาจะอยู่ โอเค แม่อีก ขอตามที่ดูอย่าอยู่ในร้อนใน แม่อีก ดูร้ายจะเคยไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงรอที่ทุกคนเออต้องรอ อยากจะสาเหตุน้ำดี อยากจะลองตอนเด็กสักทีอะไรอย่างนี้ต้องกินให้เผ็ด คนไทยครับ ขอส่งเสียงเป็นกำลังใจให้กับคนเกาหลีหน่อยได้ไหม ลูกสาวแต่ว่ามาถ่ายรูป จริงๆแล้วนะ ผมจะรออะไรอย่างนั้นเตรียม อยากจะ รู้แต่ว่าเชื่อ เดินเพื่อที่จะร้อง ยังไงเรา กินยังกินจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในตัวอะไรเราก็ชิม อะไรกันที่กันเอาไปดู ทุกคนนะ และ ขอตามที่คุณยังอยู่ในรถยังไง และที่รู้ ดูร้ายจะไม่ได้ยังไงที่เพียงขอสัก เธอต้องรอ ก็อยากจะสาเหตุลับ อยากจะลองลองสักทีอะไรอย่างนี้ต้องเป็น อยากจะลองลองสักที ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมากนะพี่ๆนะขอบคุณมากเลยครับ ตอนแรกคิดว่าจะจะนั่งนิ่งเนี่ย นี่ก็จะต้องมาคุยเรื่องสูตรคูณซะแล้ว ครับผมเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็เห็นคุณพี่ก็ลุกขึ้นมาบ้างแล้ว ขออีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะ ขออีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันครับเพลงนี้ก็ขอมอบให้กับทุกคนโอเควันนี้เรามาคุยในเรื่องของสิ่งดีๆที่ ทั้งทาง ที เอส เค พี เอ็กซ์ พี่อาร์ต พี่อ้อพี่ต้นทุกคนที่อยากจะทำให้กับโลกของเรา ทำธุรกิจที่มันจะจะลงโลกนะครับเพื่อเด็กๆด้วยนะครับ เราได้พูดกันไปหมดแล้ว เรามาพูดใน part ของความรักบ้าง ขอเสียงคนที่ เคยรู้สึกเหงาหน่อยได้ไหมครับ เสียง พอพูดถึงเรื่องความรักนี่เสียงแผ่วเสียงเบานะฮะ ขอเสียงคนที่รัก ที เอ เอส แล้วก็ เค พี เอ็กซ์ หน่อยได้เลยครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะคุยกันในเรื่องของธุรกิจ เอ่อเพลงนี้นะครับขอมอบกับคนที่ เอาขอมอบให้ตัวเองก็ได้ครับเปิดเปิดมาเลยแล้วกันครับเปิดมาเลยแล้วกันครับ ช่วยหัวเราะหน่อยนะถ้าเกิดว่าพอจำได้ ฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า ก็อยากจะถามสักครั้งแต่มาได้ไหม จะฟัง แล้วฉันเลือกอะไร ได้ไหม เลือกจะไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ ถ้าจะไม่ให้เธอเลือกฉัน ไม่มาไปกับใครได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมา จะบอกยังไงได้เธอ ไม่มีทางเลือก ใครชูมือขวาขึ้นมาขอให้ถูกลอตเตอรี่นะ ถ้ามีแล้วอย่าลืมมาช่วยเกษตรศาสตร์ด้วย อย่างห่วงใยแม่แม่ ถ้าฉันและเธอ อยู่ได้ไหมถ้าเธอไปสวยมากครับ มีใครอีกคนอยู่รอเธอ เธอเคยแต่เธอ แล้วก็เขาได้ยัง เมื่อฉันจะอยู่คนเดียวได้ อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหม แล้วจะหยุด หากมองไป หากใจฉัน เธอ ถ้าจะเลือกเธอเลือกฉัน ไม่ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมา บอกอะไรได้ และจะหยุดอะไรได้ไหม เลือกไปได้หรือเปล่า หากมองไป หากใจฉัน ถ้าจะเลือกเธอเลือกฉัน ไม่ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมา บอกอะไรได้ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนครับขอบคุณมากครับ โอ้ดีใจครับมีความสุขมากครับ
ขอเสียงกับคุณโตโน่อีกหนึ่งครั้งค่ะ ไหนบอกว่าใครไม่อยากฟังคุณโตโน่ เขาร้องกันเสียงดังตามคุณโตโน่ได้